เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะตอนนี้ก็แรง 1,925 นะครับ อันดับ 628 นะ ไม่แน่ใจนะใช่หรือเปล่า <laughs> ก็มาลงแรงกันยาวๆนะครับ เก็บแรงกันไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นก่อนที่จะเขาเรียกว่ารีแรงนะครับทุกคน มา ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วแหละมั้งที่ว่าก่อนรีแรงอ่ะที่ผมได้อัดไว้นะ ก็มาในแผนเดิมนะครับ 4411 นะครับ แผนนี้รู้สึก เล่นแล้วเข้ามือนะทุกคน แต่ล่าสุดผมมีแผนใหม่ละเข้ามือ อันนี้มันสไตล์ possession ใช่ไหมล่ะ ต่อมา เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น out wide นะทุกคน
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están?
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยว ขอไป
Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches.
ฝึกให้เซียนก่อนแผนใหม่นะ
Los saludamos y le damos la bienvenida a esta transmisión.
ที่ผม กำลังหัดเล่นอยู่ โอเค
Déjenme decirle que aquí en el estadio hay un ambiente bárbaro.
เราก็มาเจอ หลัง 5 นะเมื่อกี้ ตึงแน่นอนผมเจอหลัง
Hay muchísima gente gritando y cantando.
เอ้ย หลังเฮ้ยทำไม
Y por momentos, créame, es ensordecedor. Y como si fuera poco, las condiciones
อ๋อ เขา เคลียร์ก่อน ก็งง <laughs> ใช้หลัง 5 นะ
para disfrutar de este espectáculo. Tenemos una noche estrellada
มา เควิน เดบอย
y una temperatura más que agradable.
เล่น
¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol?
ผมเล่น เรื่อยๆนะทุกคน ไม่ได้รีบนะทุกคน เล่นต่อบอลไปเรื่อยๆ
Este es un gran anfiteatro
ไม่มีช่องก็ไม่จ่ายนะ เปเลกินี่โรนัลโด
digno de los mejores partidos.
โอ้ เรียบร้อย ติดคิมมิดไป
Ni lo terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar.
เขา ก็ไม่รีบนะ โอเค เอ้ย เฮ้ย ฟาวเปล่า จาน โอ้เกิน
Pasó muy bien.
เขายกนะ ถ้าเผื่อแทงมา เนี่ยได้ลุ้นอยู่
Recorte justo a tiempo.
โยนมา เควินเดอบอยนะครับ ได้บอล แทงมา คิมิด
Kimmich.
จ่ายมา โรนัล โด
Ronaldo y el balón.
แทงออก ข้าง
El sector izquierdo, buen pase.
เนย์ม่า เนย์ม่า โอ้ยทำทางผิดอีกแล้ว
Kimmich.
คิมิดยกขวางมาลูกนี้ถึงมา ไม่ถึงครับ
Leyó el pase y se anticipó a tiempo.
เขาล้มตัวไปนะ คิมิดเมื่อกี้ โร ดี้
Kimmich buscó profundo al delantero, pero le cortaron el pase.
ไม่ได้นะ โอเค ยังสกัดได้ เขายังโต้ไม่ได้นะครับ หลัง5นี้ยอมใจอะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะสู้ยังไงนะ
Casemiro.
หมาย ถึงว่าจะเจาะหลังเขายังไงยัง
El pase no prospera. Están imprecisos hoy.
ยากอะ โชชูคิมิด จ่ามา เปเลกินี่ แทงออกข้าง
Pellegrini abre juego
เควินเดอบอย
y lateraliza el ataque.
ยกมาลูกนี้
Se viene el
โรนัลโดว่าไง โอ้ เซฟ เฮ้ย มงได้เปล่า ไม่ได้นะครับ
Casemiro revienta y la saca del área.
คีรันทิ เปีย มงมา โรดี้ เอาเก็บบอลได้นะครับ โรดี้ เสีย บอลแล้ว
Se planta firme y le roba la pelota.
เสียบอลนะครับ โดนสวน
Y arranca la contra.
โรดี้เรา เอ้ย โอเค คันเซโลลงมาช่วยทันนะครับ
¡Qué regalo, por favor!
โรดี้ยังได้นะ จ่ามาเดอะบอย รอ เดอะบอย รอ มันไม่ได้นะทุกคน
Rodri.
เพราะหลังเขามันไม่ลอยเลยอะ <laughs> โคตรเซ็ง
Esto sigue 0-0.
เล่น แล้วเจอหลัง 5เนี่ย
¿Qué contra tienen, por favor?
บุกไม่ได้เลย
Cómo se equivocaron
เนม่า
Un contragolpe elaborado a la perfección
ใจเย็น ผมก็ไม่รีบนะก็ต่อไปเรื่อยๆนะ
peor manera.
สมาธิใครดีกว่าก็นั่นแหละ <laughs> ได้เปรียบนะ เปเรกินี่ยกมาลูกนี้ได้ป่ะโอ้ยน่าจะล้ำเยอะอยู่
Fuera de juego.
ช่วงตัวหนึ่งเลยนะ โอ้ย โคตรอึดอัดอะทุกคนเจอแผนแบบรถบัส
Bastoni.
<laughs> มา ทีนี้นะครับ เขาก็ ต่อไปเรื่อยๆของเขานะ ถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ย โดนเขานำก่อนเนี่ยเอาคืนยากเลยนะ
No, para nada.
คิมิจ่ายมาเนม่า จ่ายไปโอ้โอเคถึงว่าไม่ถึงนะ จ่ายขาดเกินๆอย่างวะทีมเราเนี่ยเนาะ
Supuesto, jugadores de
ฟันได้ดัก
Como alguien dijo una vez,
โอเค
simple, pero jugar a un fútbol
ตัวนี้แหละอ้าวเขายกนะ
complicado que hay.
มงมาครับดีแอด
Intercepta justo ese balón y corta un
ไป เนี่ยตันทำไงดี เนม่าจ่ายมาโรดี้แทงกลับมา มาเซตใหม่ที่เควินเดบอยนะครับรอ ทำทางนะครับ ไม่ได้ครับโรดี้รอ จ่ายมาคิมิด
Kimmich.
โรนัลโด แทงออกมาลูกนี้ ติดขาคิมิดอีกแล้ว เกิน สุดจัด
Se ha terminado el primer tiempo. Ha sido una primera parte bastante
ไม่ได้เลยนะ
sin goles, es verdad, pero con mucha intensidad.
มาเอลิงบาฮาแลนด์ลงอยู่แล้วนะครับครึ่งหลังยังไงก็ต้องส่งลงนะ มี super sub นะครับก็เปลี่ยนอีวานเปเรซิกมา
Trabajo defensivo.
เพื่อเปิดมงอย่างเดียวเลยนะ
Concentración
<laughs>
en ningún momento y contuvieron muy bien.
คามาเวนก้าก็ลงนะครับนะเป็นไงล่ะ
Después de 45 minutos iniciales,
เริ่มครึ่งหลังครับจากครึ่งแรกนี้ทำอะไรกันไม่ได้นะไม่มีโอกาสจบทั้งคู่นะ กอเลกาแทงมาลูกนี้เฮ้ยหลุดอย่างนี้ก็สวยสิครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์โอ้เกิน
Pero los dos
ก็ยิงเบาเกินลูกพี่
partido de lo táctico.
<laughs> ผมกดยิงแบบปั่นๆนะ
Que alguien rompa el cero para tener un encuentro
เฮ้ยโอ้ติดขาบาเรล่า ใจเย็นไอ้สอง ได้เปล่า ยังได้เว้ย ฮาแลนด์ไป วิ่งทำทางเควินเดบอยว่าไงรอแทงมาที่เปียยกมาลูกนี้โค้งๆไม่ถึงคามาเวนก้านะครับ แล้วจังหวะนี้จะโดนสวนนะครับ
Ojo que la defensa está mal parada.
ดักบอลไม่ได้นะครับ โอ้ชิบหายแล้วล่าง คอเลสก้าลงมาช่วยว่ะ
Contragolpe soñado.
สุดเหมือนกันนะครับ
Tenía opciones de sobra para elegir,
แทงมา
pero se equivocó de manera increíble.
ฟันได้ จ่ายมา
Casi
เควินเดบอยทำทางเฮ้ยลูกนี้แหละ แทงมาดิครับโอ้โหติดคันเซโลนะ
Defensa con este
ติดเหมือนกันมาสิหลอกหลอกหลอกเป็นไงล่ะ โอ้เกิน
llega a destino.
เฮ้ยแม่งวิ่งลงมาตัดเฉย
Un error Cálculo.
สุด ติเปียจ่ายมาอีวานเปริซิก คันเซโล ไม่ได้นะ ผมก็เล่นใจเย็นนะทุกคนเพราะว่า <laughs> ถ้าแพ้มาแต้มมันลดเยอะ
Gol tuvimos hasta ahora.
ค่อยๆต่อไป
Hay que salir del libreto,
คอเลตกา
hay que salir del partido que está estancado en la mitad de la cancha.
โอ้เสียบอล
Hay que ir con bravura a buscarlo, rompan el cero.
ต่อไปต่อมาเสียสมาธิเองนะครับ ดูทรงแล้วเกมนี้แม่ง <laughs> โดนยิงแน่เอ้ยโอเค
Es un ejemplo perfecto de lo que no
คอเลตกาแ ทงมาลูกนี้คามาเวนก้า
hay que hacer en un contragolpe.
คามาเวนก้ารอจังหวะ
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
ครับไม่มี ตัว เปซิกจ่ายกลับมา
una clara,
โรดี้ ไม่ได้นะครับ
clara posibilidad de gol.
เอ้ยฟาวจานฟาว
Entra muy mal, es infracción.
โอ้โห ไม่มีโอกาสได้จบเลยนะครับ เฮ้ยแน่นเกินลูกพี่ ส่งลิเจมนะครับตัวสดๆลงมา แผ่นรถบัสนี่แม่งโอ้ <laughs> หนักใจอะทุกคน <laughs> แล้วแบบกองหลังเขาแม่งโหดๆทางนั้น5ตัว มา แหลงเราเสมอกับแพ้มีค่าเท่ากันนะทุกคน <laughs> จ่าย
Modificaciones para tratar de cambiar el curso del partido.
มา เจมลงมาใหม่ครับยังฟิตอยู่รอจังหวะครับ อุ้ยจะจ่ายหาข้อนะ
Llega justo para interceptar. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
เฮ้ยลูกนี้แหละ ได้จังหวะแล้ว คิวเดบอย
De Bruyne.
เดบอยทำทางเฮ้ยได้จังหวะ
Vio el desmarque, atención.
ลูกนี้ ยกขึ้นมาฮาแล่นยิงโอ้โหรอดโอ้โหยิงลอดขาครับเรียบร้อยครับนำไปแล้วครับ1-0 มาวะ ก็มาดิครับแม่งกดดันมาตั้งนาน
Qué bárbaro, un final frenético.
โอ้ลูกพี่กะจะไม่ให้ ผมบุกเลยอะ
Se ponen en ventaja sobre la hora cuando nadie se lo esperaba.
เกเด บอยครับ จ่ายฉลับฮาแลนด์ยิงตวัดยิงเข้าไป
Fue regalo de la defensa.
ด้วยเท้าขวานะครับลอดขาเข้าไป
Se los cuenta Diego Latorre. Esto es lo que pasa cuando le das espacios a los jugadores en estas condiciones.
โอ้โห นำแล้วครับเดือดแน่นอนบอกเลยถ้าขึ้นนำ แล้ว
Lo dejaron solo, nadie le salió el cruce.
ฝั่งตรงข้ามเอาจริงนะ
Eso es un desajuste imperdonable.
เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย
Se abre el marcador.
เกินไป
1-0 estamos.
ลูกพี่ใจเย็นสิ
Nos tiene acostumbrados a este tipo de cosas.
โอ้โห
Cuando el equipo más lo necesita, siempre responde. Es un jugador temible.
ล้ำอยู่นิดนึงนะครับ <laughs> มา ตอนนี้แหละเกมเป็นของเราบ้างนะ เฮ้ยเขาติ๊กสีชมพูแล้วอ่ะขึ้นเกมบุกแล้วอ่ะโอ้ ตั้งนานไม่ขึ้นเกมบุกนะ <laughs> โดนนำแล้วบุกเลย มาเจม
Linda corrida con el balón.
กินแดน ขึ้นมา
A ver qué hace ahora.
เกมเดบอยโยกขึ้นมาสิครับลูกนี้เจมทันเปล่า
Lo vio subiendo por fuera.
เจมทันลูกนี้
A ver si llega.
อาร์เลนมาทันโอ้
Está habilitado, puede ser de gol.
ยก โอ้ไม่ได้เคมเดบอยกระชาก ไม่ได้นะครับรอจังหวะวน
Muy buen control.
กระชาก ไม่ได้เกินกองหลังก็ เกินไป
Ay, ay, ay. Qué Pasó esa pelota.
โอ้โห
Tiene que haber servido como un llamado de atención para la defensa.
ไม่ได้นะ ดักบอลโอเค
O se concentran
เฮ้ยโอ้โห กวาดิโอ
o lo van a pagar caro.
โอเครีเจมว่ะแม่งมาว่ะ
Goretzka.
รอ
Traba abajo y se queda con la pelota.
โอ้ยกา เลก้า แรงหมดหรือไง โอ้โห
Qué siestita se durmieron los defensores.
2 นาทีสุดท้าย
Se salvaron de milagro, ¿eh?
โอเค ยังได้ครับ บอลอยู่กับเราใจเย็น
Creo que todavía no salen de su asombro.
กอเลก้าโอเคครับโอ้โหจบไปแล้วนะ ครับ
5, 4, 3, 2, 1.
ด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ Wanted Channel ก็ชนะไปนะครับ
Señoras, señores, el árbitro marca el final del partido. El reloj marca que se ha terminado esta historia.
โคตรตึงเกมแม่ง หลัง 5 โอ้โหเกิน
No sufrieron en su área y golpearon en el momento justo. Tampoco le sobró nada, es cierto, pero
เรียบร้อยเป็นไงล่ะหลัง 5 เจอยิงเข้าไปครองบอล 63% เลยนะ ฝั่งเขาไม่มีโอกาสได้จบเลยนะ
Jugó un partidazo. Y Dieguito, ¿qué me contás del partido?
ขึ้นแรงไหม
Creo que vimos un ejemplo de cómo tiene que funcionar una defensa adelantada.
เป็นไงล่ะ ดูซิว่า
Estuvieron impecables. Presionaron lejos de su área,
แต้มมัน จะเพิ่มเท่าไหร่นะ
ahogaron al rival.
ไม่เกิน10แต้มเหรอทุกคน8แต้มแรงค์ 1,933 นะครับขึ้นมาสูงที่สุดของผมนะตอนนี้นะครับโอ้โหยังเดือดครับทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็ไปดู ทีมเขานะครับว่าเนี่ย 7,000 นะ 7,000 เฮ้ยอันดับสูงสุด656เลยนะอุ้ยโหดโหดโหดโอ้ถึงว่าทำไมเขาเล่นตึงนะเล่นแบบมีสมาธิมากเลย ก็ ผ่านไปได้กับอีกเกมหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ